ช่วง SME Startup Thailand
คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันธุรกิจร้านกาแฟถือว่ากำลังมาแรงเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ส่วนตัวรินเองก็ชอบดื่มกาแฟเหมือนกันค่ะ วันนี้รินจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับร้านกาแฟที่มีกลิ่นอายของความอบอุ่น ผสมผสานกับความแปลกใหม่ของเมนูต่างๆ ที่รังสรรค์ขึ้นมา คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไง ตามรินมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิรวนเกิดผลนะคะ ชื่อเล่นชื่อปู ก็เลยเอาชื่อเราไปตั้งชื่อร้าน Poochino ค่ะ เปิดร้านกาแฟด้วยที่เราชอบดื่มกาแฟ ชอบทานกาแฟ ทุกคนในครอบครัวเราทานกาแฟ เราก็เลยอยากมีมุมเล็กๆ ของครอบครัวที่สามารถต้อนรับทุกท่านได้เหมือนคนในครอบครัวเช่นกัน สินค้าเราจะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ คือเรารักษาคุณภาพตรงนี้ไว้เป็นข้อแรกยังไม่รวมกับรายการส่งเสริมการขายที่เราจะมีให้ลูกค้าเสมอค่ะ เราจะ create เมนูใหม่ๆ ยกตัวอย่างนะคะ จากกาแฟทั่วๆไปหาส่วนผสมที่เรามีอยู่มาใส่เพิ่มเติม ท่านดื่มกาแฟไม่ได้ เรามีเมนูอื่น เช่นนม หรือโกโก้ ถ้าลูกค้ามีไอเดียอะไรที่มาแนะนำเราได้ เราจะทำให้ท่านได้ชิม เราเปิดร้านนี้มาได้สักพักหนึ่งทางธนาคารออมสินก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเนาะว่าอยากให้ทางธนาคารช่วยเหลืออะไรทางร้านคุณเพิ่มไหมก็เราก็เลยได้รับคำแนะนำในการปรึกษาในเรื่องของเงินทุน แล้วก็การดำเนินธุรกิจ SME ขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะคะ
การเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เข้าใจและศึกษาสิ่งที่จะทำ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดดีๆของคุณเสมอ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ